มุมป่าสวยงามพี่น้อง ป.กุ้งเผาหลักสี่ เนี่ย สวยงามแฮง สระน้ำ สระปลาคราฟ ข้างเรือนไทย หม่องพักนะคะเนี่ย ดีดีพี่น้องเบิ่งดู บ้านทรงไทย เลิศเลอเพอร์เฟกต์แฮง อีเลอเปิดเต๋อค่ะ สะออนให้ เบิ่งดู มุมสวยๆ หลายมุมเลยพี่น้อง อาทิเช่นว่าขี้หินนี่แหม เอาขึ้นมาแล้วก็เอาขึ้นมาเฮ็ด เบิ่งดู ขี้หินบ้านเฮาคักๆ เลย ได้เข้ามาอยู่ในกรุงเทพฯ เอาสลิงล่ามขึ้นแล้วบัดนี้กะ ดูดู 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 เอาสลิงล่ามขึ้นไว้แล้วบัดนี้ อันตกแต่งด้วยดอกไม้พลาสติก สวยงาม กู๊ดไอเดียมากเลยค่ะพี่น้อง เข้าใจเฮ็ดแต่แหมเนาะ บ่น่าเชื่อ มีแต่ของปลอมนะคะ ไม่ใช่ของแท้ค่ะ แต่ก็โอเคอ่ะ จัดมุมคลอแคแลได้สวยอีหลีนะ เลิศเลิศเลิศเลย พี่น้องเบิ่งนะ แต่หม่องจอดรถ หม่องจอดรถค่ะ สมกับว่า ป.กุ้งเผา ฟังแต่ว่า ป.โลด บ่แม่น ป.เป่าอินเด้ ป.กุ้งเผา <laughs> อาณาเขตเพิ่นบักคักบักแน่ คักเลยพี่น้อง เบิ่งแน่ โอ้ย อ่อนซ้อน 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 แต่หม่องสวยๆ ค่ะ อันนั้นทางเข้าสืบสานตำนานเพลงเพื่อชีวิตของ ป.กุ้งเผา นะคะ ทางเข้า อันนั้นก็จะเป็นข้างในมั้งนะ ไฟวับวับแวมแวม สนใจแต่มุมปลาคาร์ฟเวอร์นี่แหละ พวกพี่น้อง เบิ่งแล้วสบายตานะ รู้สึกว่าสบายตามากเลย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อน คันแม่นเพ็ญนภาอยู่จุดนั้นคือสิลมโชยแฮง อันนี้สำหรับมุมสวยงามนะคะ ของ ป.กุ้งเผา ร่มรื่น ร่มเย็น พอรวยเพิ่นจั่งรวยพี่น้องเอ้ย เดิ่นจอดรถนี่ข้อยว่าแม่นพุ้นน่ะ ลานกลางแจ้งอีกเด้พี่น้อง ว่ามันไม่ธรรมดาเด้ เบิ่งทรงไทยเพิ่นกะเลิศเลอเพอร์เฟกต์ ที่เลอเปอร์เซอร์ สวยงาม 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 เข้าใจแต่งมุม ก็จะเป็นร้านอาหารอีกแบบหนึ่ง เนี่ย ตรงเนี้ยก็จะเป็นที่แบบโต๊ะอาหารข้างๆ มุมของปลาคาร์ฟ โอเคพี่น้อง ให้เบิ่งหมดทุกมุมแล้วกันจ้ะ ตรงหน้างานที่จะเข้างาน ป.กุ้งเผาก็จะประมาณนี้นะคะ นะ เลิศ โอเคค่ะ บายบาย แค่นี้พอนะคะ เป็นน้ำย่อยค่ะ